เจ้าหน้าที่สืบสวนกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง 3 จับกุมนายหลง นามสมมุติสัญชาติจีน ผู้ต้องหาตามหมายจับจากมณฑลกวางโจว ในคดีฉ้อโกงลงทุนสวนทุเรียนในจังหวัดนนทบุรี และภาคตะวันออก หลังหลอกผู้เสียหายในไทยก่อนหลบหนีออกนอกประเทศจีน ซึ่งทางการจีนได้ออกหมายจับ และทำหนังสือร้องขอให้ไทยเพิกถอนอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักร พร้อมแจ้งข้อมูลมายังสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของไทย หลังรับข้อมูล เจ้าหน้าที่ได้ติดตามสะกดรอยผู้ต้องหาจากพื้นที่พัทยา เข้ากรุงเทพขึ้นเหนือไปจนถึงแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ และจับกุมตัวได้ที่ปั๊มน้ำมันโดยไม่ให้มีโอกาสได้หลบหนี หลังการจับกุม เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ทำการเพิกถอนการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักร และควบคุมตัวส่งไปห้องกักตรวจคนเข้าเมือง เพื่อรอส่งตัวกลับประเทศตามขั้นตอนกฎหมาย พลตำรวจตรีชัยฤทธิ์เปิดเผยว่าการจับกุมในครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ที่มุ่งปราบปรามอาชญากรข้ามชาติ และคนต่างด้าวที่เข้ามากระทำความผิดในไทย เพื่อปกป้องความสงบเรียบร้อย ความมั่นคงของประเทศ และรักษาภาพลักษณ์ของประเทศไทยในสายตานานาชาติ
สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร 088 309 6600 Line @DBM6600 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ 061 587 8999 หรือ Line @bherb99.